ทีเด็ดบอลเต็งฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ คริสตัลพาเลซเปิดรังเซลเฮิร์สพาร์คต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสองตรงด้วยกันนะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้เจ้าถิ่นปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซฟอร์มยังกระท่อนกระแท่นยังหาจุดยืนของตัวเองไม่ดีนักนะครับหลังจากไม่สามารถคว้าชัยชนะได้เลยติดต่อกัน สอง เกม งานนี้ทีมได้เล่นในถิ่นของตัวเองแบบฉบับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ทีมน่าจะเปิดเกมเข้าแลกเพื่อหวังเอาคะแนน เพื่อให้สมกับเกมแห่งศักดิ์ศรีเกมนี้นะครับที่มีแฟนบอลตั้งหน้าตั้งตารอเชียร์อย่างแน่นอน ส่วนทางด้านทีมเยือนทัพไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังมั่นใจสุดๆ หลังจากขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนในเวลานี้ งานนี้พวกเขาต้องการชัยชนะอย่างแน่นอนเพื่อครองจ่าฝูงต่อไป และครั้งนี้พวกเขาต้องการเน้นความเฉียบคมให้ได้เหมือนเคย หากต้องคว้าชัยชนะกลับบ้านในเกมลอนดอนดาร์บี้แบบในเกมนี้นะครับ อย่างไรก็ตามหากเปรียบเทียบศักยภาพและขุมกำลัง รวมทั้งฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาแล้วแน่นอนว่าเป็นทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่เป็นทีมดูดีกว่าพอสมควรทำให้เชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบเอาไว้แน่นอนนะครับและน่าจะเก็บ สาม แต้ม โดยครองจ่าฝูงต่อไปอีกสัปดาห์แน่นอนนะครับและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือคริสตัลพาเลซเปิดบ้านพ่ายให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อ สาม ฟันธงครับผมทีเด็ดบอลเต็งฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันโบคุมเปิดรังโวโนเวียลูสตาดิโอนต้อนรับการมาเยือนของไมนซ์ศูนย์ห้าในค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีหนึ่งตรงด้วยกันนะครับสำหรับทัศนะบอลคู่นี้นะครับไม่ผลงานไม่ดีเลย สี่จากห้า นัดหลังสุด นัดเยือนก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับแม้ว่าโบคุมจะเล่นไม่ดีพอๆกัน แต่ว่าเกมนี้ได้เปรียบได้เล่นในรังของตัวเองนะครับมีผลงานต่อหน้าแฟนบอลก็ไม่ขี้เหร่นัก และการมาเยือนของทีมใหญ่ทั้ง สาม นัดแรกของฤดูกาลสามารถเก็บได้ถึง สอง แต้ม บอลพอมีของนะครับเจอไม้ที่กำลังระส่ำมีลุ้นในการเบียดเอาชนะนะครับและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือโบคุมเปิดบ้านเอาชนะไมด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งฟันธงครับผมและถ้าหากท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นึกถึงทีเด็ดฟุตบอลนึกถึง วันสเต็ปเทพ ดอท คอม นะครับ